สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็น One Day with me นะคะ เราจะมาดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยมันทำอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นเวลา 8:07 เราเพิ่งตื่นมาตอน 8 โมง เดี๋ยวจะไป ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ โอเค กลับมาแล้วนะคะ ขอแนะนำตัวอีกรอบนึง เรามิวธมลวรรณ เล้าชัยวัฒน์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา คณะภารกิจคือคณะอักษรจุฬาค่ะ วันนี้เราก็ต้องสอบ3วิชา วิชาแรกจะเริ่มตอน 8:30 แล้วก็ ตอนนี้ 8:23 เดี๋ยวเราต้องลงทะเบียนสอบก่อน แล้วก็เราทำข้อสอบนะคะ ตอนนี้เราก็ทำข้อสอบวิชาแรกเสร็จแล้วนะคะ วิชาแรกคือวิชาภาษาอังกฤษ เดี๋ยววิชาต่อไปคือวิชาหลักภาษาไทย เรามีเวลาอยู่ประมาณ 15 นาที เดี๋ยวจะขอพูดเรื่องคณะภารกิจนะคะ เหตุผลที่เราอยากเข้าอักษรเนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเราเองเป็นคนที่แบบชอบดูพฤติกรรมมนุษย์ หรือว่าแบบความคิดว่าแบบ เอ้ย ทำไมคนนี้คิดอย่างนี้ ทำไมคนนี้ทำอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ ประกอบกับที่แผนการเรียนของเราเนี่ยคือภาษาเกาหลี เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้เอาภาษาตรงนี้ไปต่อยอดอีกในอนาคต มันก็น่าจะมีทางเลือกอาชีพที่หลากหลายค่ะ ส่วนคณะสำรองก็คือคณะมนุษย์มสวค่ะ ระหว่างเรารอสอบวิชาถัดไปนะคะ ก็ขอพาทุกคนมาทัวร์โต๊ะกันหน่อยดีกว่า ตรงนั้นจะเป็นหนังสือที่ใช้อ่านอยู่ตอนนี้ แล้วก็ หนังสือเรียนพิเศษ ข้างบนจะเป็นหนังสือที่อ่านเสร็จแล้ว หรือว่าเป็นหนังสือใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ มีสกินแคร์นิดหน่อย ปฏิทิน ปากกา ประมาณนี้ค่ะ โต๊ะของเรา ตอนนี้ก็ 10 โมง 10:25 เราสอบเสร็จแล้ววิชาที่2ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะ คือปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นวันเรียนก็คือจะกินข้าวในแบบคาบที่มันพอกินได้ เป็นข้าวเช้า แล้วก็ข้าวเที่ยงกินตอนพักเที่ยง แต่ว่าของวันนี้เรากินกาแฟส้มไปแล้วเมื่อเช้า ก็จะนับมื้อนี้เป็นมื้อเที่ยงรวมมื้อเช้าเลยละกัน วันนี้เราคิดว่าจะทำเป็น จุมอกตับ ก็เป็นอาหารเกาหลีนะคะ แต่ว่า มันอาจจะแตกต่างจาก อาจจะแตกต่างจากแบบ original นิดนึง เพราะว่า เรา แบบทำเป็นรสชาติที่เรากิน โอเค ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้ว <laughs> อันนี้ข้าวในหม้อ ใส่เกลือ น้ำมันงานะคะ นิดเดียวพอ คือที่เราชอบกินอันเนี้ย เพราะว่าเวลาที่เรามีข้าวในหม้อใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรคิดไม่ออก อันนี้มันก็อร่อยดี แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ ให้มันเข้ากันพอประมาณ เราก็จะใส่อันนี้เป็นแซลมอนแบบ คล้ายๆปลากระป๋อง ก็ใช้เป็นทูน่าได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นไข่กุ้ง คือความจริงอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ฟิกตายตัวว่า จะใส่อะไร แต่ว่าใครมีอะไรก็เอาเท่าที่มีก็ได้ค่ะ แล้วก็เราจะใส่งาลงไปด้วย อันนี้คือแบบชอบส่วนตัว แล้วก็ใส่มายองเนส อันนี้เราว่าแล้วแต่ความชอบเลยว่าแบบใครชอบเยอะน้อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่สาหร่ายสุดท้ายนะคะ ทุกคนมันแบบ ฟินมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อน งั้นเราขอไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนบ่ายก่อนสอบ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสอบวิชาสุดท้ายก็คือวิชาพระพุทธ นี่เราอ่าน อันนี้อยู่เป็นสรุปที่เราทำเอง ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ IG เราแปะลิงก์ไว้ให้ตรงไบโอ มีทั้งม.4 ม.5 ม.6 เลยก็เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราขอไปอ่านสรุป ที่เราจดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันหลังสอบวิชาสุดท้ายเสร็จ ทุกคนในที่สุดเราก็สอบเสร็จแล้ว เย้ วันนี้ทั้งหมด3วิชาก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหากับระบบใดๆ เน็ตไม่มีขัดข้อง เดี๋ยวเราจะแกะผ้าปูที่นอน เพราะว่ามันถึงกำหนดซักพอดี แล้วก็จะไปนั่งดูซีรีส์รอ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอน ค่ำๆเลยละกันนะคะ
才能去能够带。
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วประมาณ3ทุ่มหน่อยๆ ตอนนี้เรากำลังรอที่จะวิดีโอคอลอ่านหนังสือกับเพื่อนอยู่ เรากับเพื่อนจะวิดีโอคอลอ่านหนังสือกันทุกวันเพื่อแบบสร้างบรรยากาศ เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ของเราเองให้ทุกคนได้ฟังกัน ทุกคนก็น่าจะเห็นอันนี้ อันนี้คือเราซื้อมาจากที่เกาหลีตอนที่เราไปโครงการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือโครงการแลกเปลี่ยนของเราเนี่ยเป็นโครงการระยะสั้นแค่ 14 วัน เราไปช่วงประมาณตุลาของ 2019 เราจะไปเรียน 2 ที่ก็คือที่โรงเรียนมัธยมปลายที่โรงเรียนมีสัญญากันไว้ อีกที่หนึ่งที่ไปเรียนเนี่ยคือ ศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยอีฮวา พอไปถึงได้ 2 วันแล้วก็จะไปที่โรงเรียนมัธยมปลายที่เราแบบดีลไว้ แต่ละคนเนี่ยจะมี buddy ของตัวเอง เขาจับคู่ให้แล้วก็เราจะไปนอนที่บ้านของ buddy ที่เกาหลีนะคะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเราแบบได้เรียกว่าอะไรประสบการณ์เยอะมากแบบว่าเพื่อนที่เป็น buddy ของเราเราก็ยังแบบติดต่อกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ เขาก็ส่งจดหมายมาให้ด้วยตอนปีใหม่ปีที่แล้วนะคะ คือมันเป็นโรงเรียนรัฐบาลเหมือนกันนะคะ เป็นแบบ ของแต่ละเขตอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าfacility มันครบ แล้วก็พวกบรรยากาศในโรงเรียน <laughs> มันค่อนข้างดี ช่วงเช้าเราจะไปเรียนวิชาแบบเล็กๆที่โรงเรียน แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นคลาสวัฒนธรรม เราได้ไปที่พิพิธภัณฑ์ตัวอักษรเกาหลี แล้วก็ เป็นเหมือนสมุดโบราณ ทำอันนี้ด้วย เป็นแบบว่าเหมือนกล่องดินสอค่ะ เอาไว้เสียบแบบพู่กันแล้วก็ปากกาได้ แล้วก็ข้างหน้าเป็นสลักชื่อได้ด้วย เราอยู่กับ buddy เนี่ย2 วัน แล้วก็ buddy ก็จะมาที่เมืองไทยด้วย มาอยู่กับเรา2 วันเหมือนกัน แล้วพอเรา จบจากที่โรงเรียนมัธยมที่นี่แล้ว เราย้ายจาก ที่พักที่เป็นโรงแรมไปอยู่เกสต์เฮาส์ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอีฮวานะคะ เราจะเรียนที่ ศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยเนี่ย5 วัน เรียนแค่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายจะเป็นแบบเรียนพวกวัฒนธรรม เขาก็ จะพาเราไปเรียนแบบชงชา แล้วก็มีเรียน พวกเครื่องดนตรี แล้วก็มีเรียนเทควันโดด้วย สั้นๆ เป็นคลาสสั้นๆ มี ใบประกาศมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่ศูนย์ภาษาเนี่ย จะมีอันนี้ด้วยเป็นเกียรติบัตรเหมือนกัน ประมาณนี้ เรารู้สึกว่าที่ได้ไปเรียนถึงมันจะเป็นแบบช่วงสั้นๆ แค่ 14 วัน แต่ว่าพอเราตัวเองเข้าไปอยู่ในแบบบรรยากาศของประเทศเขาจริงๆ เรารู้สึกว่าแบบโหมันช่วยแบบ improve skill แบบการฟังหรืออะไรอย่างงี้มากขึ้นเยอะ คือถึงเราจะฟังไม่ออกแบบ 100%แต่ว่า สถานการณ์มันก็พอทำให้เราเข้าใจแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการที่แบบไปเรียนที่ประเทศที่เป็นเจ้าของภาษามันแบบช่วยมากเลยเกี่ยวกับการเรียนภาษานะคะ เพราะว่า ปกติการแบบเทคนิคการเรียนภาษาของเราเนี่ย เราจะดูจากซีรีส์แล้วก็ฟังเพลง พอเปิดซับมาแล้วพอได้ยินคำไหนที่แบบเราไม่รู้เราก็จะอ่านซับแล้วก็เอามาจดไว้ว่าคำนี้แปลว่าอย่างนี้อย่างนี้ เรามีตัวอย่างให้ดูคือ อันนี้เราจดประมาณนี้ คำศัพท์ที่เราไม่รู้นะคะ อันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เราเอามาจากหนังสือ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นคำศัพท์แล้วก็ด้านหลังเป็น grammar ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเทคนิคเราเพิ่มก็อย่าลืมโหวตให้เราได้เป็น1ใน4กัปตันด้วยนะคะ เรื่องราวของโครงการแลกเปลี่ยนที่เราไปก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครแบบมีคำถามอะไรอย่างนี้ก็สามารถทักมาถามเราได้นะคะ เรารู้สึกว่านี่น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัววิดีโอคอลกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะอัดช่วงอ่านหนังสือมาให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือผลผลิตที่ได้จากการอ่านวันนี้คือ สรุปของวิชาภาษาไทยที่เราจะสอบอาทิตย์หน้า ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสอบปลายภาค แอบน่าเสียดายที่มิวไม่ได้ถ่ายวันเรียนปกติมาให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้ผ่าน One Day with Milk มาหวังว่าทุกคนจะแบบ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ มิวเข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นแบบสถานการณ์ที่ยากลำบากเราออกจากบ้านกันไม่ค่อยได้ แล้วก็ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหลายอย่าง ทั้งเรื่องการเรียนก็เปลี่ยนรูปแบบ แล้วก็การสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่แบบกำลังจะมาถึงมิวก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีแบบเรื่องอยากจะปรึกษาอะไรก็สามารถทักมาได้ทาง IG นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามการเดินทางครั้งนี้ของมิวไปสู่คณะภารกิจ แล้วก็อยากติดตามชีวิตมิวให้มากกว่านี้ก็อย่าลืมโหวตให้มิวได้เป็น1ใน4กัปตันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ